นี้นางอันนี้ผู้ชาย
ขึ้น ขึ้น <laughs> ถูบ้านเสร็จขึ้นมา อิงแลนด์ใครแต่งตัวให้ลูก อิงเลือกเองเหรอ
หนูใส่กางเกงให้หนูหนูใส่กระโปรงแล้วก็มัดให้
เนอะพี่นลินใส่กางเกงตัวนี้ได้แล้วชอบไหมคะ น้องอิง มาใกล้ๆคุณแม่ดิ
แล้วกระโปรงสีฟ้ามันของใคร
น้องอิง
ไปเดินนางแบบ
อิง แล้วคนนี้เป็นอะไร
เป็นนางแบบ
เป็นนายแบบหรือเป็นนางแบบ
ไม่ใช่พี่เป็นสุดโหล่
เอาสุดหล่อ โอเคเดินมาสุดหล่อ
พี่เป็นสุดเท่
สุดเท่อะสุดเท่อะสุด <laughs> อ่ะและและคนนี้ล่ะ ถอย
เป็นนางแบบนางแบบ
อ่ะเดินมา อ่ะมาเดินมานางแบบ
นางแบง
<laughs> นางแบบเดินมา ไหนไหน ถอยหลังไป
เฮ้ยนี่มันเป็นนางแบงหนูเป็นนางแบบก็เหรอ
นางแบ๊วอ๋อ <laughs> อ๋อ no no เอ้ย no ทำ no ทำ อิงอยากใส่กระโปรงเหรอลูก
ใช่
ฮะ
ใช่
จริงปะ
นี่มีเองด้วย
<laughs>
หนูหนูบอกหนูบอกว่าให้แมนใส่เอง
อิง หนูหนูยุน้องเหรอ แล้วอิงอิงแลนไม่เอาแมนแล้วใช่ไหม แม่จะได้ไม่ซื้อแมนให้ พี่ออถอยแม่จะสัมภาษณ์น้องแป๊บหนึ่งนะคะ
สัมภาษณ์ค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
อิงจะเอาแบทแมน
<laughs> ลูกใส่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มัน girl นะลูก
อันนี้ก็หันเปล่าใส่ได้
<laughs>
ขออ่ะ